โอเค ไปเคลียร์ โอเคข้างบน ซุ่มอะไรพ่อหนุ่ม ฝั่งไหนฝั่งบุกด้วย ลองดู
Missiles incoming! Find cover!
ไม่ได้เล่นเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
โล่งจัดเลยด่านนี้ โอ้เหี้ยอะไรวะ <laughs> เต็มเลย เฮ้ย ไม่ตาย What the fuck โอเคไปเพื่อน โอเค รอดเฉย ขออนุญาตรีโหลด
Allied troops engaging at Objective Alpha.
ล้มไปปึ้ง ไม่มีวะ อุ้ย เกือบตาย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ฝั่งมันปะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยดูก็เพื่อนเรา เฮ้ยโคตรแบบอนาจใจเลย ลูกซองไปโดนโคบาตี เฮ้ย เกิดเพื่อนวะ ขออนุญาต โอเคล่วงไปหนึ่ง ตาย รีโหลดก่อน โอเค เห็นปะเนี่ย เออเหี้ยไปละ รีโหลดก่อน แม่งเยอะจัด ว่าจะเข้าไปยัดใกล้ๆ น่าจะพุ่งเข้าไปเลยเมื่อกี้ ตรงนี้เพียบโป้งโป้ง วาย
Objective Alpha is under attack.
โคตรเยอะ
Sector Alpha captured.
Eliminate remaining enemy forces.
จิบน้ำอยู่เพื่อน ไม่ให้เวลาได้จิบน้ำ ไม่ขามว่ะ โอ้ติด โดดปีนไม่ได้ด้วย จุดนี้ค่อนข้างไกล
Capture this sector. Don't give them any ground.
รอแดดรอก่อน โอเค โอ้ยมีอันเดียว โอเค ชุบอะไรพ่อหนุ่ม อุ้ยเชี่ย
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
โอ้ ย จิ้มเข็มไม่ทัน
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
เฮ้ยเชี่ย เวน อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์ โอเคข้างบน ซุ่มอะไรพ่อหนุ่ม เฮ้ยใครทำอะไร <laughs> มันวะ อยู่ไหนอีก เฮ้ยเฮียแม่งยิงไม่ตาย ยิสเดียว
Troops launching an assault on Objective Bravo 1.
ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
80% of our troops remain. Continue to push.
โอ้ยแม่งพุ่งไม่ทัน ผมแม่งนอนอยู่นี่ โคตรมันสอง มีเกินไหมเพื่อนเอ้ยนั่นแหละสวย ข้างหลังเราโดนยึดไหมวะไม่โดนวะไม่โดนก็สวยดิ หมดยัง อยู่ข้างบนวะ ปีนตรงนี้ไม่ขึ้นเนี่ย
Control. Neutralize all enemy forces.
โอเคมีคนอยู่นี่ ทำอะไรพ่อหนุ่ม ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
They've nowhere else to run. Final push.
ทำเหี้ยอะไรพ่อหนุ่ม โอ้โหข้างบนวะ เฮ้ยเกิดได้เพื่อน ตรงนู้นมีรถ ถัง
High threat enemy units marked.
ถังอยู่ไหน
Them out. We've neutralized objective Charlie 1.
ไป เหี้ยอะไรออกมาดิ คนอยู่ปะไม่มีอะ
We have taken objective Charlie 1.
ออกไปนี่ไม่น่ารอดไอ้เหี้ยแม่งระยะไกลวะตรงนี้ มีรถอยู่นี่แต่เราไม่มี C4 แล้ววะ ตรงนี้น่าจะทานมัน โอเค เหี้ยออกไม่ได้วะ <laughs> ติดแงกเลย เฮ้ยมีคนอยู่เนี่ย
Our forces are well prepared. Push forward.
โอเค ไอตัวนี้น่าจะบอทอะ วิ่ง โอ้ยเหี้ยเห็นได้ไงอะ เออหม้อแน่ โอ้ยติดอะไรอะ ไปดิพ่อหนุ่ม เหี้ยอะไร รถมันอยู่ไหนวะตรงนี้มีเกิด โอ้ยเชี่ย ถามหารถมันอยู่ไหนเต็มล้อเลย What the fuck bro มันหนีไปโน่นละ โอ้ shit น่าจะจิ้มเข็มก่อน เรามี10,000เดียวเอง น่าจะไม่พอเรื่องนิวเคลียร์เกม มีคนอยู่นี่ โอ้ยยิงไม่โดน ดึงไหมโอเคเพื่อนไม่ดึง
Under attack. Attention! We've lost half our forces.
โอ้ยมีคนเกิดอยู่นี่ด้วย
Victory in sight. They can't hold much longer. This is their last stand. Take the sector.
เฮ้ยเขาจะใช้นะเพื่อนรถคันนี้
Objective Charlie 2 clear.
โอ้ย
Stay frosty.
โอเคหาอยู่ C4
Objective Charlie 1 is under attack.
อุ้ยเฉียเอ้ย <laughs> มันหันมาทางเรา ก่อน
All enemy forces neutralized.
โอเค จบ
Nice work.
ชนะเฉยไม่มีใครมากัน